สวัสดีครับผมหมอย้งครับหมอย้งเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าท้องเจ็ดสัปดาห์ไปอัลตราซาวด์มาเจอแต่ตัวเด็กแต่ไม่เจอหัวใจเด็กเต้นทีนี้หมอนัดอีกสองอาทิตย์ไปอัลตราซาวด์อีกรอบเราจะเห็นหัวใจเด็กเต้นไหมคะกังวลมากเลยค่ะ คำตอบก็คือมีโอกาสที่จะหัวใจเต้นได้ครับคุณแม่อย่าเพิ่งกังวลนะครับ โดยปกติแล้วอายุครรภ์เจ็ดสัปดาห์เนี่ยหัวใจเด็กจะเริ่มเต้นแล้วครับแต่ว่าขนาดของหัวใจเด็กอายุครรภ์เจ็ดสัปดาห์นี่จะเล็กมากเลยครับ ถ้าตรวจอัลตราซาวด์จากหน้าท้องอาจจะยังไม่เห็นหัวใจเต้นก็ได้ครับเพราะว่าภาพเห็นยังไม่ชัดต้องดูอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะครับถึงจะเห็นหัวใจเด็กชัดแล้วก็จะสามารถตรวจได้เลยครับว่าจุดที่หัวใจเต้นเนี่ยมันมีเสียงหัวใจเต้นจริงๆหรือเปล่านะครับ ส่วนที่คุณหมอนัดอีกสองอาทิตย์มาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะว่าอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าก็คือจะเป็นอายุครรภ์เก้าสัปดาห์นะครับถ้าเก้าสัปดาห์แล้วเนี่ยขนาดของหัวใจเด็กก็จะใหญ่ขึ้นเสียงหัวใจเด็กก็จะได้ยินชัดขึ้นนะครับโอกาสที่จะได้ยินชัดมากขึ้นก็จะเป็นไปได้ครับ ถ้าเราดูจากขนาดอัลตราซาวด์ของเด็กอายุครรภ์เจ็ดสัปดาห์นะครับ ขนาดของตัวเด็กนะครับในอายุครรภ์เจ็ดสัปดาห์แค่หนึ่งเซนเศษเองครับเพราะฉะนั้นหัวใจเด็กมันจะเล็กกว่าหนึ่งเซนอีกนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าขนาดของหัวใจเด็กเจ็ดสัปดาห์เนี่ยเล็กมากเลยครับถ้าไม่ได้ดูทางช่องคลอดเนี่ยโอกาสที่จะเห็นหัวใจเด็กเต้นเนี่ยจะยากมากครับ คุณหมอก็เลยนัดอีกสองอาทิตย์มาเพื่อให้ขนาดของหัวใจเด็กใหญ่ขึ้นจะได้เห็นหัวใจเด็กเต้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะดูหัวใจเด็กเต้นเนี่ยเวลาอัลตราซาวด์เข้าไปนะครับจะใส่หัวอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะครับแล้วจ่อไปที่บริเวณตัวเด็กที่ขนาดหนึ่งเซนกว่าๆเนี่ยครับแล้วหาจุดที่จะไปจับกับหัวใจเด็กนะครับเพื่อจะได้เห็นเป็นกราฟเต้นอย่างในภาพนี้นะครับ เวลาเป็นกราฟเต้นของหัวใจขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเสียงดังในนั้นด้วยนะครับเราจะสามารถได้ยินเสียงของหัวใจเด็กเต้นในอายุครรภ์เจ็ดสัปดาห์ได้ครับถ้าดูทางช่องคลอดนะครับ สรุปก็คือถ้าอายุครรภ์แค่เจ็ดสัปดาห์ขนาดของตัวเด็กแค่หนึ่งเซนเศษๆเองครับหัวใจเด็กนี่เล็กกว่าหนึ่งเซนอีกครับเพราะฉะนั้นเวลาดูทางช่องคลอดทางอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเนี่ยถึงจะสามารถเห็นหัวใจเด็กได้ชัดๆนะครับแล้วก็จะสามารถเห็นหัวใจเด็กเต้นได้แต่ถ้ายังไม่ชัวร์ก็นัดคุณแม่มาอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเพื่อจะมาอัลตราซาวด์ซ้ำจะได้ดูว่าขนาดเด็กตัวโตขึ้นจริงไหมสองอาทิตย์ตัวโตขึ้นแค่ไหนหัวใจเด็กก็ต้องโตขึ้นนะครับตามสัดส่วนของตัวเด็กแล้วเราก็เอาหัวอัลตราซาวด์ไปจ่อบริเวณหัวใจเด็กนะครับเพื่อจะได้ดูกราฟการเต้นของหัวใจแล้วก็จะได้รู้สึกได้ยินเสียงครับว่าเด็กหัวใจเต้นจริงหรือเปล่านะครับ